คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา 1 ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ 90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
การวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตในกลุ่ม 45 นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับ ซึ่งฟุตบอลที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ให้กับ สมาชิกนะครับ VIP 45 นาทีได้นำไปลงทุนกันนะครับ เป็นฟุตบอล เม็กซิโกU20 นะครับแต่เวลาเที่ยงคืนนะครับคู่ของ ปาชูก้านะครับพบกับ มิสเชลนนะครับ ก็นะครับทำไมผมจับคู่นี้มานะครับ เดี๋ยวไปนะครับรับนะครับฟังบทวิเคราะห์ของผมนะครับ แต่นะครับก็ขอสรุปผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับ ที่ผมได้ให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับสำหรับ ที่ผมหายไปหลายวันนะครับไม่ทำคลิปนะครับ เนื่องจากผมก็ติดภารกิจเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะมาลงคลิปให้กับพี่น้องสมาชิกนะครับ 45 นาทีเป็นประจำนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุปผลนิดนึงนะครับ ก็สำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับผมนะเมื่อวานที่ให้ไว้นะครับในกลุ่ม VIP 45 นาทีนะเป็น ฟุตบอลนะครับชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหญิงนะครับคู่ของสวีเดนพบกับโปรตุเกสนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ก็มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับในครึ่งเวลาแรกในนาทีที่ 21 นะครับก็ได้ราคา 0.75 นะครับกันไปนะครับ แล้วก็นะครับไปยิงช่วงท้ายเกมอีก 2 ลูกนะครับเป็นสวีเดนนะครับที่ยิง ทิ้งห่างในครึ่งแรกถึง 3-0 นะครับก็เรียกว่านะได้กินนะครับราคาทั้ง 2 ไม้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นราคา 1 ลูกหรือ 0.75 นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกผู้ติดตามนะครับในกลุ่ม VIP 45 นาทีทุกๆท่านเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มฟรีนะครับ อยากรับทัศนฟุตบอลนะครับแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับดีๆในกลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับนอกจากของผมแล้วก็ยังมีทั้งของแอดมินกลุ่ม 45 นาที แล้วก็ทีมงานนะครับคุณภาพอีกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปเลยนะครับที่ไลน์ @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับชอบความเป็นส่วนตัวนะครับทางกลุ่มของเรานะครับก็มีเว็บไซต์ Over Score 168 นะครับมาให้นะครับก็นะครับค่าบริการเนี่ยเพียงนะครับ15 บาท ต่อวันเท่านั้นนะครับเหมือนท่านซื้อหนังสือสปอร์ตพูนะครับท่านซื้อสปอร์ตพูเนี่ยท่านยังมาวิเคราะห์เองนะครับแต่ของทางทีมงานเราเนี่ยนะครับใช้ระบบ AI นะครับมาจับฟุตบอลนะครับแนวทางสกอร์สูงแรกสูงเต็มเวลารวมทั้งฟุตบอลแฮนดิแคปนะครับถือว่าคัดกรองให้ท่านเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาคัดนะครับก็สนใจนะครับอยากทดลองใช้งานเว็บไซต์ overscore168.com นะครับก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับที่ LINE @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับในราคาเพียง 15 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ลองนะครับไปใช้งานกันดูครับ ครับก็มาว่านะครับด้วยเรื่องของเราในวันนี้นะครับสำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมนะครับฟุตบอลเม็กซิโก U20 ครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับคู่ของปาชูก้า U20 พบกับมาเชลแลนด์นะครับ U20 นะครับ ก็มานะครับวิเคราะห์นะครับในเรื่องของราคานะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้กันเลยนะครับ สำหรับนะครับ ฟุตบอลคู่นี้เนี่ยเปิดสูงต่ำนะครับเต็มเวลามาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ โดยจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ 0.77 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.96 นะครับ ส่วน เหรียญราคาสูงต่ำในครึ่งเวลาแรกนั้นเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ 1.01 นะครับแล้วก็จ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.73 นะครับก็ คิดว่านะครับรอสักไม่เกิน 10 นาทีนะครับน่าจะมีราคา 1 ลูกมาให้สมาชิกได้กดกันนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับเปิดมาให้ เจ้าบ้านนะครับอย่างปาชูก้าอยู่ 20 เนี่ยเป็นต่อนะครับมาเชลแลนด์อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับปาชูก้าเนี่ยอยู่ที่ 0.76 และก็จ่ายน้ำให้กับมาเชลแลนด์อยู่ 20 อยู่ที่ 0.99 นะครับก็ถือว่าจ่ายน้ำแห้งเลยทีเดียวนะครับ 0.76 นะในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูก ส่วนราคาพูนะครับที่จะนำมาวิเคราะห์ประกอบนะครับก็นะครับบอกว่านะครับถ้าปาชูก้าอยู่ 20 นะครับชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 1.61 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.01 และถ้าทีมเยือนอย่างมาเชลแลนด์ชนะนะครับอยู่จ่ายอยู่ที่ 4.46 นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพูนะครับ 1.61 นะครับกับราคาแฮนดิแคปนะครับที่ต่อนะครับครึ่งควบลูกแล้วจ่ายน้ำนะครับให้กับบอลต่อเนี่ยอยู่ที่ 0.76 เท่านั้นเนี่ยเป็นราคาพูที่อยู่นะครับในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่ บอลต่อจะชนะราคาก็ต้องมี 2 ประตูในหน้าบอลต่อเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะราคาพูนั้นได้การันตี โอเคครับราคาพูลและราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับค่อนข้างที่จะนะครับ การันตีในหน้าบทต่อเครื่องควบลูกนะครับ อย่างฝั่งของปาชูก้า U20 นะครับก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มของปาชูก้านะครับว่าจะสามารถทำได้ตามราคาไหมนะครับ ก็นะครับมาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับปาชูก้านะครับพบกับมาเชลแลนด์นะครับ ใน4นัดหลังสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยที่เคยเจอกันเนี่ยก็เป็นปาชูก้านั้นชนะไป2เสมอ2แล้วก็ยังไม่แพ้ให้กับ มาเชลแลนด์เลยนะครับโดย4นัดที่พบกันเนี่ยปาชูก้า U20 เนี่ยยิงไปถึง10ประตูนะครับส่วนมาเชลแลนด์เนี่ยก็ยิงไปถึง7ประตูนะครับก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เรื่องของการยิงประตูและเสียประตูทั้ง2ทีมนะครับใน4นัดหลังสุดนะครับส่วนนะครับนะในครึ่งเวลาแรกเนี่ยปาชูก้าเนี่ยชนะไป2เสมอกัน1ครั้งแล้วก็เป็นมาเชลแลนด์นั้นชนะอยู่ที่1ครั้งนะครับโดย ปาชูก้าเนี่ยยิงในครึ่งแรกไป4ประตูนะครับจาก10ประตูที่ทำได้นะครับและก็ มาเชลแลนด์เนี่ยยิงไป3ประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับจาก7ประตูที่ทำได้นะครับก็ถือว่านะใช้ได้นะครับเฉลี่ยแล้วยิงนัดละลูกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับปาชูก้านะครับ ก็4นัดเนี่ยนะครับ ที่พบกันนะครับก็ปรากฏว่านะครับมีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกเนี่ยไป3จาก4เกมนะครับแล้วก็จบสูงเต็ม 2.5 นะครับ3จาก4เกมนะครับแล้วก็จบ2ประตูขึ้นไป4จาก4เกมเลยทีเดียวนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเรื่องของการมีสกอร์นะครับเมื่อพบกันของทั้ง2ทีม ต่อไปนะครับเราไปดูฟอร์มของปาชูก้านะครับใน 5 นัดหลังสุดกันเลยนะครับปาชูก้า 5 นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ3เสมอ0แพ้2นะครับโดยยิงไปทั้งหมดนะครับ7ประตูนะครับแล้วก็เสียไปทั้งหมด6ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ5นัดหลังสุดยิงไป7ประตูนะครับแต่เกมรับนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับปาชูก้านะครับ ส่วนเรื่องของนะครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยปาชูก้าก็ชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะครับโดยยิงได้2ประตูในครึ่งเวลาแรกแล้วก็เสีย2ประตูในครึ่งเวลาแรกเช่นกันนะครับก็ดูจาก นะครับสถิติตรงนี้นะครับปาชูก้านั้นจะไปฟอร์มแรงในช่วงเวลาหลังนะครับแต่นะครับ2นัดหลังสุดเนี่ยปาชูก้านั้นชนะมารวดนะครับโดยชนะคุดอาซูนะครับ 2-0 แล้วก็ชนะโกโตโร่นะครับมา 1-0 นะฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวใน2นัดหลังสุดนี้นะครับ ต่อไปครับเราไปดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนอย่างมาเชเลน U20 นะครับมาเชเลน U20 ใน 5 นัดหลังสุดเนี่ย ก็ชนะไปเพียง1เท่านั้นนะครับเสมอ0แล้วก็แพ้ไปถึง4นะครับ โดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยมาเชลแลนด์ U20 เนี่ยก็ยิงไป 6 ประตู และก็เสียไปถึง 10 ประตูนะครับก็เสียเฉลี่ยนัดละ 2 นะครับแต่เกมรุกนั้นถือว่ายังยิงได้นะครับแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องของครึ่งเวลาแรกนะครับมาเชลแลนด์ U20 เนี่ยก็ชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็ แพ้ไป 1 นะครับโดยยิงไป 1 ประตูและก็เสียไป 2 ประตูนะครับมาเช็คจากฟอร์มตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปฟอร์มแรงในครึ่งเวลาหลังกันนะครับโดยเฉพาะของฝั่ง ปาชูก้า U20 นะครับที่จะไปยิงในครึ่งเวลาหลังนะครับส่วนมาเชลแลนด์เองก็แน่นอนครับนะเสียในครึ่งเวลาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถึง 8 ประตูนะครับ ก็เมื่อเช็คจากราคานะครับตรงนี้แล้วก็ฟอร์มตรงนี้นะครับ แมชเชลเลนนะครับ U20 นั้นฟอร์มเป็นรองพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ 2 นัดหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันเนี่ยก็แพ้มารวดนะครับแพ้ไทเกตนะครับมา 1-3 แล้วก็แพ้พูริบ้ามา 0-2 นะครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับก็ให้ปาชูก้านั้นเป็นต่อตามฟอร์มแล้วก็ราคานะครับก็ ราคาพูนั้นการันตีในหน้าบอลต่อนะครับว่าจะสามารถชนะราคาไปได้นะครับแล้วก็เมื่อเช็คจากฟอร์มแล้วต้องบอกว่าปาชูก้านั้นค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็มาเชลนั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างที่จะรั่วนะครับโดยเฉพาะเสียเฉลี่ยนัดละ 2 ประตูก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับเพราะราคานั้นการันตีในหน้าบอลต่อ 2 ประตูนะครับคู่นี้เราก็ไปลุ้นนะครับ ในหน้าบอลต่อกัน 2 ประตูนะครับก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ